ทุกคนตอนนี้นั่งเป็นห้องไหมเป็นทับไหมไหนม.3/1 ยกมือ 3/1 3/2 โอเคใกล้กัน 3/3 3/4 3/5 เอามาลงครับ นั่งท่าระเบียบ ท่าระเบียบ ยืดตัวตรง ขอพูดคุยกับเราสักเล็กน้อยแล้วกันนะครับเนื่องจาก รุ่นพี่ชั้นม.3 เป็นปีสุดท้ายแล้ว สำหรับการเข้าค่ายพักแรมในครั้งนี้ เราเข้าค่ายมาตั้งแต่ม.1 ม.2 ม.3 เป็นระยะเวลา3 ปีด้วยกันปีละครั้งที่เรามีการอยู่กินหลับนอนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันม.3 ในครั้งนี้ เป็นปีสุดท้ายฉะนั้นแล้วบางคนอาจจะศึกษาต่อที่เดิมแต่อาจจะไม่ได้อยู่ห้องเดียวกัน ฉะนั้นแล้ว หรือบางคนอาจจะไปเรียนต่อที่อื่นตามความฝันของตัวเอง ฉะนั้นแล้วตรงนี้ถือว่า เป็นปีอีกปีหนึ่งที่เรามาอยู่กินหลับนอนทำกิจกรรมร่วมกัน ครูขอ เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆม.3 น้องๆม.2 ด้วยเช่นเดียวกันที่จะขึ้นมาแทนพี่ม.3 ขอให้รักใคร่กลมเกลียวปองดอง บางครั้งสิ่งที่เราทำไปอาจจะผิดพลาด บางคนอาจจะชวนเพื่อนหนีเรียนโดดเรียน ก็มีแต่เราก็ดึงกันกลับคืนมาได้ นะครับช่วยเหลือกันให้จบการศึกษาในชั้นม.3 ในครั้งนี้ครูขอมอบบทเพลงหนึ่งให้กับพวกเรา เราจะเป็นเพื่อนกัน ความรักความผูกพันด้วยมิตรภาพ แต่ละภาพนั้นอยู่ใกล้กันเอามือกอดคอกันครับม.2 ด้วยม.2 ด้วยม.2 กอดคอเพราะเราจะขึ้นมาเป็นชั้นม.3 แล้วก็ส่งกำลังใจกับพี่ๆชั้นม.3 นะที่จะจบการศึกษา นะครับ เพื่อที่จะ ศึกษาต่อตามระดับอื่นๆโรงเรียนเดิมหรือจะ ตามความฝัน ที่อื่น นะครับ ฉะนั้นแล้ว เราขอมอบบทเพลงแห่งความรักความผูกพัน คำว่าเพื่อนคำว่ามิตรภาพให้คงอยู่ตลอดไป ด้วยเพลง เราและนายครับ ร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ วันคืนที่เนิ่นนาน
มีรอยแสง ดิ้นรนสู้ทนเพื่อความฝัน มีคำสัญญา เราไม่ท้อ
ใครอยากยืนกอดคอกันก็ได้
แม้คืนและวันจะโหดร้าย ไม่อาจทำให้ใจ ของเรานั้นเปลี่ยนผัน สัญญาที่ให้กัน ไม่มีวันเปลี่ยนแปลงเพื่อนจะมีเราและนายเสมอ
พร้อมกันดังๆเพื่อมิตรภาพ เอ้าจากวันนี้ จะมีเรา และนาย ดีมาก จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ความที่เรา จะมีนาย ห่วงทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ขอให้ทุกคน รักกัน บางครั้งอาจจะมีโกรธกัน ทะเลาะกัน เกิดความไม่เข้าใจกันในบางครั้งบางโอกาส แต่คำว่าเพื่อน เราก็สามารถจูนกันให้ติด และเราจะคงอยู่และรักกัน ตลอดไป ที่มันทำให้ใจ
ของเรานั้นเปลี่ยนผัน
สัญญาที่ให้กัน
ไม่มีวันเปลี่ยนแปลง
เพื่อนจะมี
จะมีเรา
และนายเสมอ พร้อมกันดังๆจากวันนี้ จะมีเรา และนาย
จะจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน ความที่เรา
จะมีรัก ห่วงทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป
ขอมือสูงๆนะครับ
สองมือสูง
จะมีเรา
ดีมาก
เราไป
ไม่ทิ้งกันนะ
จะมีนาย
ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ตบมือเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนของเรา